เฮ้ยไหวไหว ตาย
อืม
เอ้ยลุยมันลุยมันไม่มันไม่ได้ไปเลี้ยงมันไม่ได้ช่วยป้าฟาวพี่มันมันเขาเล่นเลยวะ สวยสวย โอ้ยสวย มันก่อนเลยเกิดอะไรไปวะพี่พี่พี่ต้องมาเปิดใส่แม่งเลยอะพี่ รายได้นะพี่ อุ้ยเขาอะไรขนาดนั้นวะนะเฮ้ย โหลึกไปบอกว่า อุ้ยพี่ผมเกี่ยวโดนไม่กี่ตายนะ
อืม
อุ้ยแรดอืมพวกนึกอะไรจะเข้านะ
พยายามบ่น
อืมเราเราเล่นมังกรใหญ่ได้พี่แล้วปากก็มา เฮ้ยเวลาพี่เวลาแดดแดดติดเวลาแดดติดพี่ หมดปลอกหมดปลอก เฟซบูได้พี่ เดี๋ยวมันจะได้มาลาดพี่หัวร้อนเลย กลับกลับกลับ อืมจะ
มูหลาดมา
โอเคพี่ ก็มาดิโบราณ เฮ้ยพี่เพื่อนมานะหน้าเปิดอยู่นะพี่ เฮ้ย ไม่ไรไม่ไรไม่ไรพี่ เจ็บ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 มากพี่โอ้โหพี่โอหน้าหน้าตีอยู่นะพี่ เนี่ยอะไรอะไร โอ้อะไรอะไรตีดังอยู่พี่ โอ้ยมันไม่กลับมันไม่กลับเงาอะพี่ เกิดอะไรผมจะมากิน เฮ้ยมามาแทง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 
เฮียดึงไม่เคยโดนเลย
ก็เมื่อกี้เห็นหมามาเมื่อกี้หมามันเดินออกเฉยดีที่ผมออกจากป้อมทันไม่งั้นผมตายแน่
ดึงโดนตาย เฮ้ยโดนอุ้ยอุ้ย
ไหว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 เรื่อยเรื่อยเรื่อย เฮ้ยไหวไหว
อือหือ
ตาย
จ๋าวะ
ปีเลยจีจีเลยพี่ไม่ได้ไม่เคยกลัวเอลซูขอใครเพื่อนมาช่วยแค่นั้นนะ ไอ้เหี้ยโอ้ผมฟิกเกอร์โยกพี่โอไอ้เหี้ยถ้าผมฟิกเกอร์ขับพุ่งก็จบแล้วว่ามันโยกไปข้างนอกโดนจัดดาวเลยกูไอ้สัตว์ ไม่แดดมากระโดดดู ไล่ได้นะพี่โอไล่ไล่ได้นะพี่
อือหือ
ไหวกว่าไอ้ตัว กำลังกดมิดพี่โอไง มิดด้ามมิดด้าม เกียร์กลางต่อดีกว่าเงินอย่างนั้นเลย
ป้อมป้อม
เอาล่างได้นะจังหวะนั้น อุ้ยโดนใบไอ้เหี้ย โดนใบพี่ยังหาเลย
หนึ่งรุมสองน่ะ
คิวแล้วพี่ ไม่คนแทงไม่โอมันแทงแบบอันติเปิดแทงป้อนนี่ผมตบหมดเลยสองตัวเมื่อกี้นะพี่
สวย
มันเจ็บหมดเลยพี่โอพี่โอตีปิดเออเข้าไปเกี่ยวอันติเปิดอะมันเรียกกลับมาเรียกมาเรียกรอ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 
มาอยู่
เฮ้ยดึงตัวพี่ดึงตัวอุ้ยพี่โอตีได้ปะ มูอยากอยากอยากสุด
อือหือเฮีย
รอรอ เฮ้ย
เฮียเอ้ย
เออพี่โอ
แย่
อุ้ยอุ้ยเชี่ย ตายมันตาย
ยังไม่
ยังไม่รู้สึกเลยว่าจะแพ้พี่โอพี่โอเปิดนำได้ปะเกลนำเปิดเข้าไปเลยผมมาผมมา อืมอืมอืมไอ้มันเออ เฮ้ยเฮ้ยสวยพี่
ฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์ สี่มาสี่
กดมีได้บอกเลยมาดิ จะเอาเปียวจะเอาบอกนะพี่ได้หมดนะผมตอนนี้พร้อมที่บ้าเลย นี่มันเอ้ยมาเปิดดิมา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 เมียตีป่ะนำเข้าไปเลยนำไปเลยเพื่อน โอ้มาไปลึกเดี๋ยวกูไปไม่ถึงวันนี้เออตัวตัวตัว ปึ๊บปึ๊บ ตัดรีเฟกระดับเทปกูอะก็บอกนั่นแหละ กลับละยังไม่ไหวละ มูลามันต้องเล่นเป็นเลนๆแบบยำให้แตกเลนหนึ่งอะไรเงี้ยอยากได้แดงว่ะเบิ้ลขอแดงด้วย ตือกูขอละให้ไม่ให้ไม่รู้กูตีละ แน่ไอ้สุบอกไอ้สุแน่จริงมึงยืนคนเดียวเลยเออมึงยังมีเพื่อนมากันเดี๋ยวกูตบนะบอกยับเลยแค่นั้นแหละ ไอ้พี่ผมผมไม่ยกเลยนะ ไม่ยกไม่ยกผมไม่ยกผมไหว
อืมอืม
ตบมีดอะบอกเลย ไอ้พี่บอกผมได้ล่าง อะไรของมันมันอะ ไอ้ผมมาพี่ผมมาเข้าเข้าให้หน่อยเข้าให้หน่อยได้ปะ
เฮ้ยหลังหลัง หลังจะตาย
โอ้ ถ้าเมื่อกี้แกมีถ้ามีดับคีนะแม่งลุยตายได้ไปบอกเลยเราวิ่งมา
เฮ้ยบน
โอ้เชี่ยโอ้โหโดนใบ
เฮ้ย
ไม่หล่นใบไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อยมาก อุ้ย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 เจ็บเจ็บ
ตบยับตบยับ ไฮเตะมันต้องเล่นอย่างงี้ป่ะพี่ใช่ป่ะเฮียนั่นต้องตึงๆอย่างงี้ไฮเตะอะ
แย่งบูมันได้เฉยวะ
สวยพี่ คืออะไรต่อดีวะเฮ้ยมาแทงมาแทงดาร์กเลยมามาแทงกันหน่อยเดี๋ยว เฮ้ยมูลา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 พี่ เฮ้ยเอาเอาได้นะพี่
ไม่เหมือนเหมือนมันเล่นไม่เป็นเลยวะ
ปุ๊บปุ๊บ เอ้าพี่โอเมื่อกี้มูลาไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย มาตายตรงนี้
โอ้ พวกนึกว่าตายตอนแรกอะไม่ได้มองเลยอะ โอ้โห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 เฮียนิ่งนิ่ง มึงทำเฮียของกูน่ะ งงเลยกู ทาบิเกอร์ทั้งสกิลสอง จะเล่นจะเล่นต่อพี่ ใช่ปะ ตอนว่าจะกลับแล้ว แม่งเอ๋ย ตึ๊ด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 
เฮียกูต้องมาเอาป้อมคนเดียวเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอ้ยโอ้โหทีมขึ้นบอลเลยไม่มีหายเตะได้ไงวะเนี่ย เกินไปหรือเปล่า มานี่อืม จบเลยจบเลยจบเลย
อืมดีละอุ้ยแอสซิสสิบแปดเลยเหรอวะ ติดเยอะจัด